สรุปผลการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายชัยนาทโมเดล โรงเรียนวัดแหลมหว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายกิติศักดิ์แสนศรีอ่อน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดแหลมหว้าได้กำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า มุ่งมั่นส่งเสริมคุณธรรม เสริมสร้างความรู้ มุ่งสู่สุขภาพดี ด้วยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้กำหนดนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาชัยนาทโมเดล มี เจ็ด องค์ประกอบ หนึ่ง น้อมนำศาสตร์พระราชา สอง พัฒนานวัตกรรมเป็นฐาน สาม มุ่งสานโอกาสทางการศึกษา สี่ นำพาเรียนรู้สู่วิถีใหม่ ห้า ใส่ใจทักษะอาชีพชีวิต หก เพิ่มขีดความสามารถของบุคคล และ เจ็ด ระดมพลเครือข่ายกระจายอำนาจ โดยมีเป้าประสงค์ คิว โฟร์ เอส ห้า ด้าน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา คือ คิว หนึ่ง นักเรียนคุณภาพ Quality Student ระดับปฐมวัย นักเรียนมีพัฒนาการด้านสติปัญญา รู้จักพยัญชนะ รู้ค่าตัวเลข มีทักษะการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีพัฒนาการด้านสังคม มีระเบียบวินัย มารยาทงาม มีพัฒนาการด้านอารมณ์ สังคม สติปัญญา ร่างกายแข็งแรง ระดับประถมศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน ลายมือสวย คิดเลขเป็น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมตามที่กำหนด มีมารยาทงาม น้ำใจดี มีความรับผิดชอบ ได้รับการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ที่บูรณาการทักษะชีวิตและอาชีพ ตามช่วงวัยอย่างเหมาะสม เต็มศักยภาพ คิว สอง ครูคุณภาพ Quality Teacher มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อบรม บ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม และศึกษาวิเคราะห์ แก้ปัญหา ผู้เรียนด้วยวิจัย มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหานักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพนักเรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษา ตลอดจนจัดบรรยากาศห้องเรียน และสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ครูแต่งกายถูกระเบียบ สุภาพ เรียบร้อย ประพฤติ ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี มีความสามารถในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา พัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ คิว สาม ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ Quality Administrator ผู้บริหารมีความรู้ ความสามารถในการบริหาร และมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผล รวมทั้งส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงจัดระบบนิเทศภายในอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย มีการสร้างรูปแบบการบริหารแหลมหว้าโมเดล เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการคิด ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ รวมถึงสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการบริหารเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองทุกระดับ ตลอดจนระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการพัฒนาตนเองในด้านการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล และพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำศาสตร์พระราชา มาประยุกต์ใช้ในชีวิต ให้ความร่วมมือกับส่วนรวม ทุ่มเท เสียสละ จนเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม คิว สี่ โรงเรียนคุณภาพ Quality School มีการพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการแก่ชุมชน ประเมินผลการใช้อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง และรายงานผลการประเมินตนเองแก่ต้นสังกัด รวมถึงเผยแพร่ต่อสาธารณชน จากการดำเนินการตามนโยบาย ทำให้นักเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจได้แก่ รางวัลชนะเลิศวาดภาพระบายสี จากเทศบาลตำบลเสือโฮก รางวัลชนะเลิศโครงงาน รางวัลชนะเลิศจัดป้ายนิเทศ ระดับศูนย์ประสานงานทางการศึกษา ผลงานของครู นางสาวกชกรเอี่ยมละออ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับภูมิภาค ผลงานของผู้บริหาร นายเกียรติศักดิ์แสนศรีอ่อน ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีระดับจังหวัด ผลงานของโรงเรียน รางวัลต้นแบบอาหารกลางวันระดับดี จากสพป.ชัยนาท รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ โรงเรียนวัดแหลมหว้า ยังมีฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนอีกด้วย จากการนำรูปแบบชัยนาทโมเดล มาขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เกิดผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง นักเรียนคุณภาพ อยู่ในระดับดีมาก ด้านที่สอง ครูคุณภาพ อยู่ในระดับดีมาก ด้านที่สาม ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ อยู่ในระดับดีมาก ด้านที่สี่ โรงเรียนคุณภาพ อยู่ในระดับดีมาก ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยนาท ในการสร้างรูปแบบการพัฒนาการศึกษา ชัยนาทโมเดล โรงเรียนวัดแหลมหว้า มุ่งสร้างเด็กฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต